ร่วมกับการรักษาอย่างทันท่วงที ดังนั้นเพื่อให้กระบวนการการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ sepsis เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายการดูแลผู้ป่วย sepsis จังหวัดบึงกาฬ
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติเป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการดูแลและส่งต่อผู้ป่วย sepsis เครือข่ายจังหวัดบึงกาฬในวันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโรค sepsis เนี่ยเป็นภาวะฉุกเฉินที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในห้าของการตายหรือว่าเสียชีวิตนะฮะของจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งก็ข้อมูลก็เข้าไปสู่ ที่ประชุมยุทธศาสตร์จังหวัดนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็รับทราบว่า sepsis ก็เป็นหนึ่งในห้าที่ทำให้คนบึงกาฬตายครับ เรียนให้ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ ส่งเสริมหรือคาดหวังให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดเรานะครับเจ้าที่สาธารณสุขเราเนี่ยได้เป็นผู้พัฒนาด้านสุขภาวะหรือด้านสุขภาพการประชุมเชิงปฏิบัติการการดูแลและส่งต่อผู้ป่วย sepsis เครือข่ายจังหวัดบึงกาฬณบัดนี้ครับ
ก็ก็ ก็เราก็พยายาม พยายามรีวิวนะครับ แล้วก็ค้นหาจุดที่ยังรู้สึกว่าอาจจะต้องทำให้ ดีขึ้นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ได้ได้ข้อสรุปมาประมาณนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะจริงๆก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รายเนาะในในในเรื่องในในแต่ละปีงบประมาณนะครับ ก็ อ่าแต่ว่าจะมีมาช่วงต้นปี หกสาม ที่มีเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน เชิง ตั้งรับแล้วก็รักษานะครับ ในโรงงานในในปีหน้าเนี่ยที่เราจะดำเนินการเรื่องของงานต่อไปก็เนาะหลายๆส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> มีมีอ่าเมื่อไหร่นะครับ ก็ ก็ อ่ายังคงเยอะเหมือนเดิม sepsis หรือ septic shock นะครับ ปริมาณแนวโน้มนะครับ ก็อาจจะเริ่มดูลดลง แต่ว่าในในตัวเคสที่ลดลงเนี่ยแต่ว่าก็แนวโน้มก็คือสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จนมาถึงใน
จะเปิดเส้นอะไร ถ้าเป็นในรพสตที่มีก็คือจะเป็น ศูนย์จุดเก้าใช่ไหมคะ แล้วก็คือการเปิดเส้นก็คือต้องเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ เบอร์สิบแปด อย่างน้อยสิบแปดถึงยี่สิบ นะคะ ต้องเปิดเบอร์ใหญ่เนาะ ก็คือมันจะไม่ใช่เบอร์เล็ก เพราะว่าการเปิดเบอร์เล็กส่วนมากก็คือด้วยด้วยไทม์ไลน์ของเราก็คือเราส่วนมากเราจะเปิดเบอร์ยี่สิบสองใช่ไหมคะ สีสีฟ้า แต่ว่าถ้าเป็นในเคสที่เราสามารถ detect ได้ว่าคนไข้เคสนี้เป็นเคส sepsis หรือว่าเป็น severe จะเข้าเกณฑ์ severe S I R แล้วเราก็สามารถเปิดเส้นได้เลย แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ก็คือ acute gastroenteritis ก็คือ เอ จี อี ซึ่ง most common ส่วนใหญ่ของเราก็คือเจอตัว เอ จี อี กับ ยู ที ไอ เป็นส่วนใหญ่ที่เป็นซอสของ sepsis นะคะ เป็น เอ จี อี หรือเปล่าหรืออีกอันนึงก็คือคนไข้เป็น septicemia เพราะคนไข้มีแค่ไข้สูงหนาวสั่นถ่ายเหลวก็ไม่ได้ชัดมากที่จะอธิบายเรื่องของช็อกขนาดนั้น เพราะว่าไม่ได้มี volume loss อะไรประมาณนี้